รสชาตินั้นจะเป็นยังไงนะครับ
มอบให้กับครูติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะลองชิมดู
จัด ยกให้กับคุณครูติ๊ก
โอ้ อร่อยเปรี้ยวๆแซ่บๆครับ
เป็นกรรมวิธีการทำคั่วไก่ ใส่กระสังนะครับหรือโคเมนโคเมน นะครับเป็นอาหารพื้นถิ่นท่านพ่อใหญ่ครับท่านพ่อใหญ่มามามาทางนี้ด้วย อ่ายังตัวตะลิวตีมวยนะ <laughs> ไว้ท่านพ่อใหญ่ก็จะก็จะเป็นภาพข่าวทั้งวิดีโอแล้วก็เป็นภาพนิ่ง นะครับในการนะครับก็ทำไปเรื่อยๆคำว่าคั่วไก่เนี่ยครับจะได้รสชาติก็คือจะต้องคั่วพริก ที่เราทำเครื่องปรุงเครื่องแกงเนี่ย คั่วให้ได้ที่นะครับต้องใจเย็นๆ เป็นอาหารชั้นยอดนะครับเป็นอาหารที่ เอ่อไม่ใช่ว่า เอ่อ เอ่อเอา พวกเรา <laughs> ก็อาจจะได้จริงคือจะได้ทานได้กันทั้งงานเนี่ยนะครับแล้วก็สุกสุกขึ้นมานี่ทานกันได้ทั้งงาน นะครับ ยอดเยี่ยม ไก่บ้านครับนี่ไก่บ้านโดยตรงเลยครับถ้าทำไก่บ้านก็จะอร่อยไปถ้าเกิด ไม่มีก็เป็นไก่สามสายพันธุ์หรือว่าให้เน้นไปทางไก่พื้นเมืองนะครับ อันนี้ก็ ทานกันได้หลายท่านเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกับแกล้มมากกว่ากับข้าว <laughs> นะครับเออ ก็ ตำรวมกันเนี่ยก็จะเข้าเนื้อไก่ ตัวที่เด็ดของ กับใบยี่หร่า สองอย่างเท่านั้นนะที่ที่ทำให้รสชาตินี้เป็น เป็นคั่วไก่ใส่กระสังที่เป็นอาหารพื้นถิ่น นะครับนอกนั้นเครื่องเทศต่างๆเครื่อง ปรุงต่างๆก็จะเป็นมีพริกมีนะครับที่ท่านอนุพงศ์สุขสมฤทธิ์ที่เกาะกลางน้ำที่เราไปทำเราไปทำ แล้วก็ชิสา ชิสาช่องแปด นะครับก็ออกรายการตลอดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สื่อหลักตอนนี้ที่อยู่กันต้อนรับนะครับ นะครับ ก็คงจะได้ภาพเยอะๆแล้วนะครับก็ เดี๋ยวหลังจากคณะรำตรดทานข้าวรองท้องเสร็จก็จะ เรานั่งดูรำตรดจังหวัดเราไปแล้วนะครับก็ท่านผู้ว่าเกือบเกือบทุกผู้ว่าในช่วงที่เราทำก็ได้ทานกันหมด ท่านประทีปกิติเลขานี่ท่านเดินมาเราใส่ใบยี่หร่าลงไปมันจะจางกว่านี้นะครับกลิ่นมันจะออกมากลิ่นจะจางกว่านี้นะครับ ขอน้องมานี่เลย เชิญเชิญทางนี้ สัง เป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับของเรานะครับ ประเพณีจริงๆนะครับจะคลุก กลิ่นนะครับคั่วไก่ใส่กระสังไม่มีที่เดียวในจังหวัดศรีสะเกษหรือว่าในโลกก็ได้นะเพราะไม่มีใครทำแบบนี้นอกจากเรา
เนี่ยเอ้ย ใจกวงนางเอ้ยขาสัมรัง โอ้นาเอา จับเพียงได้โจรบ้านนางรือเต โอ้นายเนี่ยโกนนาสมเลียง เลียเฮยเลียลงเลียเฮยเลียลง เลียลุก จังกงหากระโบนนอวัดทอง
ตัวมันไม่นิ่มตัวล่าง
โอ้น่าทานมากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
รวมกันแล้วนะครับขอบคุณครับ
ใกล้จะสุกหรือยังครับเนี่ย
อ่าต่อไปนะครับสำโรงชุมชนสำโรงพัฒน์หมู่หนึ่ง ร่วมเดินขบวนครับ เพจ Sisaket Thailand ของเราครับวันนี้ กับของ เชิญนะครับเออเอาบันทึกภาพเอาไว้นะครับ <laughs> พอช่างน้ำขาดน้ำครับท่านตอนนี้ <laughs> จับแกลบได้แล้ว <laughs> นะครับบันทึกภาพไว้เยอะๆเลยนะครับเป็นสุดยอดมากๆนะครับโอ้โห นี่แหละครับหัวใจของคั่วไก่ใส่กระสัง นะครับหรือโคเมือนก็คือเปรี้ยเปราทม เปรี้ยเปราทมนะครับหรือว่า ใบยี่หรานะครับเปรี้ยเปราทมของจริงของแท้นะครับ ของจริงของแท้ต้องอย่างนี้นะครับ แต่รสชาติพอดีนะครับคุณครูติ๊กอยู่ไหนเชิญทางนี้หน่อยครูติ๊ก คุณครูติ๊ก อยู่ด้านหลังไหมเชิญครูติ๊กมาหน่อย โอ้ยสวยงามครับนายกแต่งชุดมาคั่วไก่ใส่กระสังสาวเขมรแท้ <laughs> ถ่ายภาพมองกล้องด้วยนะท่านนายกด่าเออเอาภาพไว้ ภาพนี้ถูกบันทึกส่งไปทั่วโลกนะครับกับการประกอบอาหาร พื้นถิ่นนะครับจริงๆครูติ๊กมาหรือยัง อ่าเชิญเชิญ โอ้สวยงามเอาใครอยากเข้าไปบันทึกภาพทำอาหารก็เอาคุณนายเพชรเอาเชิญ จัดตอนนี้แล้วบันทึกภาพได้เลยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับทีนี้
ถือว่าสุดยอด
คั่วไก่ใส่กระสังนะครับคุณผู้ชมครับนี่มาแล้วนะครับ
ครับก็
เดี๋ยวจะชิมให้ทุกท่านดูนะครับ
อันนี้ก็คือ
นี่คือคั่วไก่ใส่กระสังนะครับคุณผู้ชมครับ
ชิมแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมครับคั่วไก่ใส่กระสังนะครับนี่มันเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคั่วไก่ใส่กระสังครับเป็นอาหารของ
โอ้โหเพลงนี้เหมาะกับคั่วไก่โคมัน โอ้เราเรียบริสุทธิ์
ของทาง บ้านสำโรงพันธ์นะครับ
ครูติ๊กเป็นผู้บริหารจัดการไหนคุณครูติ๊กอยู่ไหน
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ารสชาตินั้นจะเป็นยังไงนะครับ
มอบให้กับครูติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะลองชิมดู
จัด ยกให้กับคุณครูติ๊ก
โอ้ อร่อยเปรี้ยวๆแซ่บๆครับ เอ
มารับเลยนะครับคุณครูติ๊ก
ออร่อยเปรี้ยวๆแซ่บๆเลย
คุณครูติ๊กจะได้เข้าเรือนกาแฟแล้วก็เสิร์ฟทุกคนเลย
เออเออเหมาะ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  เอาลองชิมเลย
ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ไอ้คั่วไก่ใส่กระสัง
เออเอา
อืม
โอ้น้ำลายกลืนน้ำลายแล้ว
อืม อร่อยเด็ดมากครับ สุดยอดครับ